ครับผมก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ ฟังทุกท่านครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูด ถึงเกี่ยวกับพระพุทธรูปประจำปีเกิดของคนเกิดปีฉลูนะครับ พระพุทธรูปประจำปีเกิดคนปีฉลู พระพุทธรูปที่นิยมอัญเชิญมาตั้งบูชา ที่หิ้งพระนั้น นอกจากจะเป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัย ซึ่งเป็นพระประธานณที่บูชาหรือที่หิ้งพระแล้ว คนไทยเรายังนิยมอัญเชิญพระพุทธรูปบูชาประจำปีเกิดของตน มาประดิษฐานณที่บูชานั้นด้วย เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ตลอดจนผู้อยู่อาศัยร่วมกัน แต่ในปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยพบมากนัก เพราะ ความไม่รู้หรือ ความไม่ได้ใส่ใจมาก่อน คนเราเมื่อยามสบายมักลืมตน คิดว่า <coughs> ความสุขสบายที่เป็นอยู่นี้จะยั่งยืนตลอดไป ซึ่งความเป็นจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ ชีวิตของคนเรา มีขึ้นมีลงผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเอาแน่นอนไม่ได้ ดังนั้นเวลามีความทุกข์หรืออยู่ในระหว่างมีเคราะห์ ค่อยขวนขวายหาพระเจ้า หรือหาสิ่งที่เป็นที่ พึ่งพิงทางใจ แต่ในคนสมัยก่อนหาเป็นเช่นนั้นไม่ ผู้คนในสมัยนั้นยังมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง และเอาจริงกว่าคนยุคปัจจุบันมาก ซึ่งสังเกตได้ว่าคนในสมัยก่อน ท่านจะมีห้องพระประจำบ้าน ทุกบ้าน และในห้องพระนั้น จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆ คนรุ่นใหม่หรือรุ่นหลังๆไม่เข้าใจว่า ทำไมต้องมีพระพุทธรูปปางต่างๆมากมาย ซึ่งในความเป็นจริงคนสมัยก่อน จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบูชาพระเป็นอย่างดี โดย นำมาปฏิบัติ และดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ดังนั้น นอกจากจะบูชาพระพุทธรูปปางมารวิชัย ซึ่งเป็นองค์พระประธานในห้องพระแล้ว คนไทยยังนิยมอัญเชิญพระพุทธรูปปางต่างๆ ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับตน คือหมายถึงเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิด หรือเดือนเกิด มาประดิษฐานณที่บูชานั้นด้วย เพื่อเป็นการสักการะบูชาเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของตน ตามโบราณอาจารย์ที่ท่านได้แนะนำไว้ กรณีที่ท่าน เกิดในปีฉลูหรือปีวัว พระพุทธรูปประจำปีเกิดได้แก่ พระพุทธรูปปางห้ามสมุทร หรือเรียกเต็มๆว่า ปางห้ามพระญาติแย่งน้ำในสมุทร หรือ ปางโปรดพระพุทธมารดา สำหรับพระพุทธรูปปางห้ามสมุทร จะมีพุทธลักษณะดังนี้ พระพุทธรูปปางนี้อยู่ในพระอิริยาบถยืน พระหัตถ์ทั้งสองข้างยกขึ้นเสมอพระอุระ ตั้งฝ่าพระหัตถ์ยื่นออกไปข้างหน้าเป็นกิริยาห้าม เป็นแบบพระทรงเครื่องก็มีเช่นกัน พระพุทธรูปประจำปีฉลูหรือปีวัวอีกปางหนึ่งคือ พระพุทธรูปปางโปรดพุทธมารดา ซึ่งมีลักษณะดังนี้ พระพุทธรูปปางนี้ อยู่ในอิริยาบถนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้าย วางบนพระชานุ พระหัตถ์ขวา ยกขึ้นเสมอพระอุระ จีบนิ้วพระหัตถ์เป็นกิริยาแสดงธรรมโปรด บางแห่ง ทำนิ้วพระหัตถ์เป็นรูปกวัก หรืองอนิ้ว พระหัตถ์ คืองอนิ้วพระหัตถ์ลงเล็กน้อยเป็นกิริยากวัก ให้เข้ากับ เรื่องทรงกวักพระหัตถ์ ตรัสเรียกพระมารดาให้เข้ามาใกล้ๆหรือเพื่อรับฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งพระองค์ทรงตั้งพระทัยเสด็จมาโปรดพระมารดา ทางด้านโหราศาสตร์ได้นำหลักพยากรณ์ที่เกี่ยวกับชีวิตของผู้คนทั้งหลาย ที่เกิดในปีเดือนและวันต่างๆมาผูกพันเข้ากับพระพุทธรูปและพุทธพระคาถาต่างๆเพื่อให้การบูชาพระพุทธรูปเป็นหนึ่งในสามของพระรัตนตรัย คือระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณและพระสังฆคุณ ด้วยการสักการะบูชาและสวดมนต์บูชา ทั้งนี้พระพุทธคุณย่อมเป็นใหญ่ในโลกทั้งสาม สามารถคุ้มครองปกป้องพยานอันตรายอันสืบเนื่องมาจากดวงชะตาบันดาลหรือ อิทธิภพดาวเคราะห์ต่างๆอย่างได้ผล การบูชาพระพุทธรูปประจำปีเกิด ควรบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัย ซึ่งเป็นอามิสบูชาเพื่อเจริญพระพุทธมนต์เป็นพุทธานุสติ และน้อมจิตอธิษฐาน ขอความคุ้มครองจากพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณ ในช่วงที่ดวงชะตาไม่ค่อยดี หรือยามมีเคราะห์ หากได้ใกล้ชิดกับพระรัตนตรัยแล้วย่อมบังเกิดกำลังใจในการต่อสู้ ทำให้เกิดปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างมีเหตุผล เกิดสติสามารถดำรงตนให้ผ่านพ้นสภาวะอันวิกฤตได้ในที่สุด การบูชาพระพุทธรูปประจำปีเกิด ย่อมได้อานิสงส์ที่เป็นคุณเป็นมงคลแก่ตนถึงสองประการคือ หนึ่ง ได้ใกล้ชิดพระรัตนตรัย ซึ่งได้แก่พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ นับเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง สอง สามารถป้องกันพยานอันตรายต่างๆ ซึ่งอาจเกิดขึ้น หรือช่วยบรรเทาเคราะห์ร้าย หรือเคราะห์ที่เข้ามากระทบตนให้เบาบางลง หรือช่วยคลี่คลายจากหนักเป็นเบา หรือจากเบาเป็นจางหาย หรือหายไป ทำให้ไม่เกิดขึ้น เมื่อไหว้พระสวดมนต์ประจำวันเสร็จแล้ว คนที่เกิดปีฉลูควรบูชาเทพยดาปีฉลูด้วย คาถาสวดบูชาของคนเกิดปีฉลูเพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตอย่างผาสุก และควรปฏิบัติก็คือ ในปีเกิดของตนเอง ซึ่งหมายถึงปีใดปีหนึ่งที่ตรงกับปีฉลู ไม่ควรกินเนื้อวัว เนื้อควายอย่างเด็ดขาด เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการเบียดเบียนตน ซึ่งหมายถึงปีฉลูหรือวัวนั่นเอง ซึ่งเป็นการเฉลิมเป็นการเสริมดวงชะตาและสะเดาะเคราะห์ได้ด้วย ครับผมสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับ พระพุทธรูปหรือพระประจำปีเกิดของคนปีฉลู ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับสำหรับในครั้งต่อไปก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ องค์พระธาตุประจำปีเกิดของคนปีฉลู และการวิธีการบูชาพระธาตุขอเชิญทุกท่านติดตามในครั้งต่อไปครับสวัสดีกราบขอบพระคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ